สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาน้ำยืน ตั้งอยู่บริเวณถนนหลักเมือง ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ความรับผิดชอบครอบคลุม สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอน้ำยืน อำเภอน้ำขุ่น อำเภอนาจรวย มีปริมาณเอกสารสิทธิที่ดินทุกประเภทรวม ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบหก ฉบับ เนื้อที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง ไร่แปดตารางวา สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาน้ำยืน แบ่งการทำงานเพื่อบริการประชาชนให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็น สาม ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายทะเบียน และฝ่ายรังวัด โดยให้บริการตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปโดยไม่หยุดพักเที่ยง ระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสำนักงานได้โดยสะดวก เพราะอยู่ห่างจากสถานีขนส่งอำเภอน้ำยืนเพียง สองร้อย เมตร ป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการ ตำแหน่งการให้บริการ ช่องบริการ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ชัดเจนสังเกตง่าย จุดให้บริการอาคารมีทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการ หรือผู้ใช้รถเข็นสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก มีพื้นที่สำหรับบริการประชาชน มีความกว้างขวางเพียงพอ มีแถบเตือนพื้นที่ต่างระดับ มีแสงสว่างเพียงพอต่อการให้บริการ มีสนามหญ้าสีเขียว ร่มไม้ มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในสำนักงาน มีห้องน้ำสำหรับประชาชน ผู้พิการ ผู้ป่วย และหญิงมีครรภ์อย่างเพียงพอ มีจุดแรกรับคัดกรองระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีการเว้นระยะห่าง และขอความร่วมมือให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ล้างมือก่อนและหลังการติดต่อราชการ และมีการกำหนดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ที่เหมาะสม การจัดการขยะ มีการคัดแยกขยะตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ เมื่อขายขยะได้แล้วจะนำเงินทั้งหมดไปมอบให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอน้ำยืน มีการติดตั้งหลอดไฟภายนอกอาคารเป็นเสาไฟสูงพลังงานแสงอาทิตย์ มีการทอดแบบสอบถามความพึงพอใจทั้งระบบกระดาษและระบบ คิว อาร์ Code โดยระดับความพึงพอใจในทุกด้านมากกว่าร้อยละแปดสิบ มีระบบการจดทะเบียนแบบออนไลน์ ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาน้ำยืน ได้รับการประกาศจากอธิบดีกรมที่ดิน ให้เปิดบริการเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ตามสำนักงานแบบออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบหก สามารถสอบถามติดตามงานการให้บริการทางออนไลน์ในช่องทาง ไลน์ Official Account Facebook Messenger การร้องเรียนการให้บริการไม่มี หรือหากมีสามารถเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาได้ทันที กรณีมีปัญหาร้องเรียน เดือดร้อน เร่งด่วน มีชุดเคลื่อนที่เร็วเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้ได้ทันที หากชุดเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาในพื้นที่ไม่ได้ ก็นำปัญหานั้นๆมาร่วมกันคิดหาแนวทาง เพื่อปรับปรุงแก้ไขและเป็นแนวทางในการบริการให้ดียิ่งขึ้น หรือประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้เชื่อมข้อมูล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ในด้านการบริการประชาชนซึ่งเป็นเป้าหมายอันสำคัญยิ่งของกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดิน จึงได้นำหลักการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี เป็นแนวทางในการให้บริการคือ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เพื่อเป็นสำนักงานที่ดินเพื่อประชาชน มีการฝึกอบรม สอนแนะนำการทำงานทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการให้บริการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ สำนักงานที่ดินมีการบริหารจัดการความเสี่ยงกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ อาทิ ไฟฟ้าดับเป็นเวลายาวนาน อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย โดยประชาชนสามารถไปรับบริการได้ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาเดชอุดม สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีหรือสาขาต่างๆได้ สำนักงานที่ดินมีการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการบริการประชาชนแบบดิจิทัลไว้ในระบบเซิร์ฟเวอร์ของสำนักงานที่ดินและของกรมที่ดิน มีความปลอดภัยสูงสุด มีการนำข้อมูลมาสังเคราะห์เพื่อพัฒนาการให้บริการประชาชน มีการลดขั้นตอน ลดระยะเวลาการทำงาน ลดค่าธรรมเนียมตามนโยบายของรัฐบาล สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาน้ำยืน พร้อมที่จะเป็นศูนย์ราชการเพื่อบริการเพื่อประโยชน์ประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ